โอเคมา
โอ้ย
สวัสดี หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ พบกับพวกเราวันวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม วันนี้น้องโซเฟียมาช่วย ตอนนี้เวลา บ่ายสองจะครึ่งแล้วค่ะทุกคน เพิ่งมามีเวลาจัด จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิป เพราะว่าวันนี้ห่อปอเปี๊ยะนานมาก คือแบบไม่มีเวลาคือ มีเวลาห่อปอเปี๊ยะนะ แต่ว่าใช้เวลานานมากวันนี้ห่อปอเปี๊ยะสองหม้อ สี่ร้อยชิ้น เพิ่งเสร็จตอนบ่ายสองค่ะทุกคน เพิ่งมีเวลาวิ่งไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
Hvor mange, hvor mange scampi er det i en stor?
เอ่อ fem
Fem.
Og litt nummer tre.
Nummer tre.
Ja.
Vi tar en stor.
Ja.
Jeg slo hodet i døra.
วางไว้ตรงนี้เออ
Kan jeg betale med kontanter?
Ja. อืม งั้นหนูไปเอาข้าวไป ใส่กล่องใหญ่นะ Litt mer. Sånn, det er nok. ก็เอาสลัดนะ สลัดแล้วก็ซอส Skal du ha saus med nøtter eller uten? Nøtter. Ja. Å ja, du betaler med den. Takk. To hundre og sytti tilbake. Takk. Saus med nøtter, og så fem scampi. Sånn. Trenger du bestikk? Ja.
โชว์กล้องด้วย นี่ กุ้งทอดค่ะทุกคนน่ากินมาก Tusen takk. Det er stor scampi.
Ok, så bra.
<laughs> Juksa ikke. Scampi og tre vårrull. Ja. Sette oppi hvite. Sånn liten. Trenger du ris og salat? Nei, saus?
Ja, det jeg skal ha den her med nøtter.
Ja. Og hun skal ha med nøtter.
Hei.
Hei.
Får jeg en stor vårrulle med ris og salat?
Ja.
Eh, en liten biff østerkaus
Ja.
og to vårruller til lunsj.
To vårrull til biffen.
Ja.
Ja. Med saus, eller?
I
Ja. Og så
Med eller uten nøtter? Ene med nøtter og vårrullene uten nøtter.
Ja. Vær så god. Takk. Kvittering.
Eh,
Ja, og lukk igjen. Og der er salat og fem vårruller. Litt til salaten. Sånn. Ja. เป็นกำลังใจให้หนูโซเฟียหน่อยนะคะทุกคน Kan du skrive hundraåttio för vårrulle? Fem kronor saus. Och så sextio vårrulle. Fem, fem kronor saus. Hundrafyrtio biff. Ja. Oj. Ja.
Tusen takk. Ha det. Vet du hva, jeg regner feil i sted. Jeg regner for mye, så får du seksti tilbake.
Ok, tusen hjertelig.
Ja, ha det. <laughs> คิดเงินลูกค้าผิด อะไร
นั่งเฉยๆ
<laughs> นั่งอยู่เฉยๆแต่ปวดขา <laughs> อะไรของเขา อะไรเนี่ย ฮะ
อะไรเนี่ย
จะบ่ายสามแล้ว วันนี้ยังขายของไม่ได้เลยทุกคน อากาศหนาวด้วยข้างนอกอะ่ะ หนาวมากเลย ฝนตก ฝนตก หวังว่า ศุกร์เสาร์นี้ฝนจะไม่ตกนะทุกคนจะไปขายงานคอนเสิร์ตช่วงกลางคืนอะ ถ้าฝนตกก็คนไปดูคอนเสิร์ตก็อาจจะไม่เยอะ <laughs> มาเอา ขอบคุณค่าก่อน
อ๋ออะไรเนี่ย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
<laughs> ยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> พามาขายของอาทิตย์ละสองวันก็ยังดีทุกคน น้องโซเฟีย ค่าแรงแพงด้วย <laughs> ค่าตัวแพงนะผู้ช่วยคนเนี้ย <laughs> ทำงานสี่ชั่วโมงจะเอาห้าชั่วโมง <laughs> ขี้โกงดีหว่าขี้โกงดีหว่า
อะไรเนี่ย
เรียกลูกค้าเร็ว น้องดากับอัญชันบอกว่าลูกค้ามาเยอะๆนะ
ลูกค้า ลูกค้ามาเยอะๆนะ
<laughs>
ทำแล้ว
ทำแล้ว ให้ดูบรรยากาศบนเขาทุกคนดูดิ อากาศมันหนาวเนี่ย ฝนนั้นเนี่ย รถเยอะอยู่ ฮัลโหล ซื้อปอเปี๊ยะหน่อยค่ะ <laughs> แม่ค้าคนสวย ไม่ขาย เอ้า ไม่มี <laughs> กินถั่ว โซเฟียกินถั่วไหม
แม่หนูแพ้
โอ้ย หนูแพ้ถั่ว
ใช่
เออ
แม่ลืมแม่ลืม
ไม่ลืม แต่แม่แกล้ง
แม่ลืมแม่ก็ใส่ถั่วนะในเอ่อข้าวหนู
หนูแพ้ตอนเด็กๆ แต่โตขึ้นหนูอาจจะไม่แพ้ก็ได้
อืม เออ Jeg liker ikke nøtter uansett, så jeg bare sier at jeg er allergisk, så jeg slipper å spise dem.
หนู โตขึ้นมันก็หาย มันไม่แพ้ก็ได้ก็ได้
Jeg vet
แต่หนูแค่ไม่ชอบกินเฉยๆ
Ja,
ใช่ไหมล่ะแต่ก็ดีแล้วระวัง
ja. Mhm.
จะได้ไม่เป็นอะไร
Mhm.
เพราะคนแพ้ถั่วมันถึงตายเลยนะ
Mhm.
แล้วหนูตอนเด็กหนูกินแล้วหนูแพ้หนูตาแดง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนูถึงแพ้พ่อกับแม่ชอบกินถั่วจะตาย
Mhm.
หนูแพ้จากใคร <laughs> หนูอยู่อยู่คนเดียว ลูกใครเนี่ย แต่แม่หนาวอ่ะ กอดหน่อยโซเฟีย หนาวเร็ว
หนูก็หนาว
ก็นั่นแหละมากอดกันจะได้หายหนาวเร็วๆมันหนาวมากมันต้อง คน ใช่ไหมทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี หนาวเราต้องกอดกัน เขาบอกอากาศหนาวหนาว ห่มผ้ามันก็ไม่หายต้องกอดกันมันถึงจะหาย
นี่ ถ่ายแล้ว
<laughs> อันนั้นไม่ใช่กอดกันอันนั้นมันกอดตัวเอง
ถ่ายแล้ว
<laughs> มาเร็ว
ถ่ายแล้ว
มาหนูหายแล้วแต่
ไม่ละลายแล้ว
แต่แม่ไม่หายเร็วๆมันหนาว
เออแม่ก็ทำเหมือนหนูเลย
ทำแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันหนาวเนี่ย อุปสรรคอุปสรรค ของการเป็นแม่ค้าอยู่แบบเนี้ยมันก็เนี่ยแหละทุกคน หนาวเนี่ยแหละ ถ้าไม่หนาวก็ทำได้ไม่มีปัญหาตั้งแต่ยี่สิบสาม กรกฎาคมจะหยุดหนึ่งอาทิตย์นะทุกคน ประมาณสิบวันหยุดพักร้อนสิบวัน ทำงานหนัก พาน้องโซเฟียไปเที่ยวสวีเดน เนาะโซเฟียเนาะ ไปทำอะไรบ้างโซเฟียไปกินอาหารไทย
กินอาหารไทยช้อปปิ้ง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 
ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปเล่นน้ำ
แล้วก็แล้วก็ไปช้อปปิ้ง
ไปเล่นน้ำด้วย
ช้อปปิ้ง
เล่นน้ำก่อนด้วย
เล่นน้ำนิดหน่อย แล้วก็ช้อปปิ้ง
<laughs> ช้อปปิ้งเยอะๆเหรอ
ใช่
หนูมีเงินไว้หนูต้องขยันทำงานสิมาหนึ่งอาทิตย์หนูก็ต้องมาทำงานสามวัน
มีเงินให้ให้หนูไหม
ไม่มี หนูต้องทำงานอยากได้เงินก็ต้องทำงานเห็นไหมแม่
หนูทำงาน
แม่
หนูทำงานอยู่นี่แล้ว
ถ้าแม่แม่ไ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 ม่มีงานทำแม่ก็ไม่มีเงินนะโซเฟีย
หนูก็ทำงาน
เราก็ต้องทำงานไม่ใช่ว่าถึงวันทำงานหนูก็นอนไม่ตื่นไม่ใช่ <laughs> ปิดเทอมก็ต้องโตแล้วต้องช่วยแม่ได้ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเวลาไม่ได้มาทำงานกับแม่หนูก็อยู่บ้าน ซักพงซักผ้า
แม่หนูก็
หนูก็ทำ
แม่ I går så, så vaska jeg hele sånn P C-en hele.
โอ้ทุกคน หิวจะทำอะไรกินรู้ไหมทุกคน ทอดฮอทดอกกินดีกว่าฮอทดอกรมควันทุกคนดูเด็ นี่ทุกคนฮอทดอกรมควันนี่เสียบไม้เลย อันเบลเลอร์ทุกคนดูดิฮอทดอกรมควันโซเฟียกินไหม
ไม่มันเค็มมาก
ฮะ
เออฉันว่าสุด
มันเค็ม อืมนี่ทุกคนแล้วก็ทอดในนี้เลย โซเฟียบอกว่าเค็มอะมันเป็นฮอทดอกรมควันนะ หนูแม่จะเรียกหนูแต่แจ็คกี้อยู่เรื่อยเลย <laughs> กินกับซอสไก่ทุกคน กินกับซอสไก่ นี่ ไม่ใช่ซอสไก่หรอกซอสปอเปี๊ยะนี่แหละ เออเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูวิธีการทำซอสนะคะ ไม่ยากหรอกใช้ซอสสำเร็จนี่แหละ เราก็ใช้ซอสสำเร็จของเรานี่แหละทุกคน ทอดออกมาแล้วมันน่ากินมากเลยนะทุกคน น่าทำขายอะ่ะ เสียบไม้ <laughs> ฮอทดอกเสียบไม้ฮอทดอกเสียบไม้มาเต้นหน่อยเร็วจะได้หายหนาวเร็ว เต้นให้แฟนคลับดูหน่อย อืม
เออปวดขา
นั่งเฉยๆก็ปวดขาเอามา
อืม
เอาหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง
อะไรเนี่ย
อัญชันชอบร้องเพลงเนี้ย
อะไรเนี่ย
อืม ก็แฟนคลับจะได้ไม่เบื่อไง แฟนคลับจะได้แบบไม่เบื่อเวลาไม่มีลูกค้าเราก็ต้องคุยกับแฟนคลับ แฟนคลับรักเราเราก็ต้องรักแฟนคลับนะโซเฟียนะนะแจ็คกี้นะเอ้ยไม่ใช่โซเฟีย <laughs> ชอบเรียกโซเฟียว่าแจ็คกี้เรื่อยเลย โซเฟียไม่ใช่เป็นหมา โซเฟียไม่ใช่หมา เนี่ยกินกับผักนิดหน่อยนะคะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วเพราะว่าเขารมควันมาเรียบร้อยแล้ว นี่ทุกคน ใหญ่น่ากินมากฮอทดอก ดูทุกคน ใหญ่มากดู กินร้อนๆอร่อย แต่ร้อนไปก็เดี๋ยว
God ettermiddag.
อืม ไป
God ettermiddag.
Hei, vær så god.
Ja, det, du har det omtrent det samme.
Biff, ja?
Halv, halv fem.
Ja? Jeg kan spare biff til deg.
Ja.
Ja. Mm.
คุณลุงขายปลามาสั่งอาหารไว้ตอน ห้าไอสี่โมงครึ่งกลัวอาหารหมด แกชอบกิน เนื้อผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวเก็บไว้ให้แก มาทุกคน โซเฟียดูน่ากินมากอะโซเฟีย
น่ากินมันเค็ม
มันไม่เค็มหรอก ก็หนูไม่กินน้ำจิ้มอะมันก็เค็มสิ
ไม่ชอบ
หนูชอบอะไรบ้างอะ
ไม่รู้
อืม ทุกคนน่าทอดขายเนาะ อืม มันก็เค็มแหละนิดหน่อย แต่ว่า มาจิ้มน้ำจิ้มไง อร่อยโซเฟียเอาสลัดให้แม่อีกนิดนึงได้ไหมลูก เอาสลัดให้แม่นิดนึงได้ไหม อืม เป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็น ใส่แตงกวามาด้วย เอาให้แฟนคลับดูด้วยอะไรอ่ะ <laughs> คลิปนี้น้องโซเฟียยิ้มเก่ง แม่ชอบแม่ชอบ <laughs> เหมือน อืม อืม
เอ๊ะ
อืมเอาขอหน่อย อืม <laughs> ไหน
Så åtte vårruller.
Med en saus eller to saus?
Ja, to saus.
Mm.
Ja.
Jeg spiser lunsj.
Å ja.
<laughs> Full i munn.
Lager deg litt til lunsj.
Ja.
Skal vi se. Ja.
Eh, her. Mm. Vil du ha kvittering?
Eh, ja.
Ja. Skal du på butikken først, eller?
Ja, så.
โอเค อืม มันร้อนไหมลูก โอเค To saus uten nøtter og sett det oppi pose til henne. เนี่ยเวลาใส่ถุงเดี๋ยวจะบอก เปิดอย่างนี้ก่อน <laughs> แล้วก็เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้เลย โอเคไหม
Det lukter pølse.
ทอดอีกกี่ชิ้นดีโซเฟีย
เยอะมาก
เอากี่ชิ้นสิบชิ้น พอเนาะ
อือฮึ
สิบชิ้นพอ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไม่ต้องดูหรอกเวลาน่ะ จะได้กลับบ้านแล้ว ออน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 แม่เหรอออนเอาอะไร เอามาเอาสคริปต์อะ
Hæ? Å ja.
ทูฮันเดรฟัตติวอรุละ ที่โครนเซส
to hundre og førti år, eller?
Ja.
Og så
Ti kroner saus. อืม หัดให้น้องโซเฟียใช้แคชเชียร์ เราก็หวังว่า บางคนถามว่าคุ้มเหรอ เอ่อไปขายเอารถไปขายงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละทุกคนถ้าเกิดคนเยอะ เราไม่รู้เลยว่า เราไปเนี่ยจะมี คนมาดูคอนเสิร์ตเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย เราจะคาดการณ์เราจะ คิดไว้ก่อนมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องไปดูหน้างานว่าเออมันจะมีเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีบางปีเนี่ย คนจะไปดูก็ต่อเมื่อมีวงดนตรี ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ชอบเขาก็ไม่ไปเนาะอย่างเราถ้าเกิดเออเราไม่ชอบวงเนี้ยเราจะไปดูทำไมใช่ไหมทุกคนจะไปเสียเงินดูทำไมมันแพงนะ ตั๋วน่ะไม่ใช่ถูกๆอย่างจอยจะไปขายศุกร์เสาร์เนี่ย จอยจ่ายค่าเช่าอ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโครนค่ะทุกคนบวกภาษีบวกอะไรแล้วนะ แต่ศุกร์เสาร์หน้าที่จะเอารถไปอีกเมืองนึงขับไปสามสิบสี่สิบกิโลอ่ะอันนั้นน่ะไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ไปขายเราก็ได้ เต็มเต็มเลยไม่ต้องจ่ายค่าเช่า ค่าเช่ามันถูกนะปีเนี้ยจอยถึงไปถ้าเกิดมันแพงเหมือนทุกๆปีนะ ก็ไม่ไปปีที่แล้วจอยก็ไม่ไปนะ เขาก็ชวนไปขายแหละปีที่แล้วแต่จอยไม่ไป ปีนี้เขาเออลดราคาให้ค่าเช่าก็เลยเออลองไปดูถ้าเกิดปีนี้ เป็นยังไงก็ปีหน้าก็ค่อยตัดสินใจ เนาะยังไงก็ฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจ ให้หน่อยนะคะคอมเมนต์มาเยอะๆค่ะทุกคนจอยอ่านทุกคอมเมนต์ ใครมีคำทงคำถามจอยก็ตอบทุกคอมเมนต์แหละค่ะทุกคน ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่มีไม่มีคำถามก็จะกดหัวใจให้ทุกคนค่ะ รักแฟนคลับทุกคนแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีจอยไม่มีแฟนคลับจอยก็ไม่ได้มีแบบ ช่องเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนทุกวันนี้เนาะถ้ามีคนดูเยอะก็ได้เงินเยอะค่ะทุกคนใน YouTube อ่ะ แฟนเพจก็ได้เงินอยู่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะ เดือนละ สองสามพันบาท พอให้น้องโซเฟียซื้อขนมกิน <laughs> ใช่ไหมล่ะลูก โอเคค่ะทุกคนน้องโซเฟียจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊ามารับป๊าป๊าเลิกงานบ่ายสามโมงครึ่งป๊าป๊าจะมารับน้องโซเฟีย เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะโซเฟียเนาะ มาปิดคลิปเร็ว
Å ja.
อืมโอเค ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า อี พี หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>